จึง
เรียบร้อยครับ
โอ้
หากินพ่อกันครับ
โอ้จัก
วันๆครับ นี่
นะเขาได้ขวดแล้วล่ะ เอาสูสีกันอยู่หรอวะงับตัวแข่งกันว่าสบาย จึง
ได้ปะ ได้ปะเงิน ได้ปะเงิน เดี๋ยว นี่ครับผม วันนี้ไม่ได้ออกลาใส่เบ็ดครับ
หนึ่งแต้มหนึ่งแต้มพี่น้องเอ้ย
<laughs>
หากินอาหารโคกก้อนมือนี่
นี่ครับ
ก็ได้เลี้ยวเลี้ยง ก่อน
วันนี้ไม่ได้ใช้เบ็ดครับออกลานักร้องใต้ดินครับวันนี้ เดินหนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับทุ่งมันนี่ก็
แต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้ว ห่วงอยู่ผลมันหก จึง โอ้
ได้ปะ
แต้มสองพี่น้อง
นี่ครับ ได้บ้างนี่ นี่พี่น้อง กี่ปมครับ กัดมือกัดมือ
จีปูมก็จีน่าละ
กี่ปมนึกกี่นายครับผม
นี่ละ
นักร้องใต้ดินค้รับ
โอ ปวดแล้ว
ถูกไงครับ
คัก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  สามตัวปนอิ่ม จึง
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง
แต้มสามพี่น้องแต้มสามโอ้
ได้กันแล้วครับได้ นี่อู้มีตัวไงนะครับเนี่ย กี่ปมครับ
แต้มสามแล้วแต้มสามแล้วได้จัก10แต้มก็แต้มแล้วมือนี่
งั้นครับผม
เดี๋ยวเลี้ยง
สวัสดีครับพี่น้องพบกับผมบ่าวหังลินที่นิสานกับพญวันหังลินคือเก่าแล้วครับมื่อนี้บ่ได้ออกล่าครับผม มาตามล่า นักร้องใต้ดินครับ <laughs> มานแล้วได้ครับได้ 3-4 ตัวแล้วครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงกีโปมันห้องครับ ก็เลยพากันมาไต่ บอกว่าใส่เบ็ดกับน้ำแห้ง มันกำลังย่องมาดิ
ลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมาโบห้อง
โอ้บ่ห้องครับ
ตัวแม่ตัว
ตัวผู้
ผู้ โบห้อง
มันกำลังยี่ห้องกำลังยี่จอบ <laughs> กำลังยี่จอบห้องครับพยวันเห็นก่อนครับ สายตาต้องไหวครับ ต้องซักให้ไหวครับผม เพราะว่าคำมันเห็นคนหรือว่ามันได้ยินเสียงนี้ มันจะ เข้าลงหูทันทีเลยครับพี่น้อง
จึง
เรียบร้อย
จักกันไหม
ถึงปะ
จักบ่ถือคู่ถืออยู่ถืออยู่
ถึงอยู่ครับพี่น้องเรียบร้อยครับ นี่ โอ้ได้หลายแต้มแล้วเด้ครับเนี่ย
สี่แต้มห้าแต้ม
แต่ใส่ไงครับ นี่
สูงลิง
<laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> นี่ ต้องฟ้าครบ
มันถึงสุยมันเต้น
เอากล้องเข้าใกล้บ่ได้เลยครับ เดี๋ยว
จึงโอ้ยทัดมันเนาะบัดนี้
อู้
สัตว์ไต่หูมันน่ะ
มันหันหัวลงพุ่น
มึงเนอะ นี่
แต่ทันครับพี่น้อง ทันครับผม ได้บ้างโชว์นะ นี่ โมเมนงูเหลี่ยม
งูเหลี่ยมบ่ไปยังอันงูซุ่มนี่
โมเมน
นี่เหลี่ยม
โมเมนงูเหลี่ยม
นี่ละเหลี่ยมนะเห็นบ่ มึงพี่น้องของแท้พูดนะ
งูยังวะงูซ่า
งูเหลี่ยมบ่แม่นงูสารบ่ออกน้ำขึ้น
กัดบ่ล่ะ
บ่
นี่ คือมอเจ้าละ ไปแล้วครับวันเหลงแล้วครับพี่น้อง เหลงแล้วจุ๊บเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ <laughs>
พี่น้องเอ้ยเตี้ยสิได้ก็ยองปันไปลักของเขาดิเดี๋ยวนี้
นี่ครับ <laughs> บ่คือยังใส่เบ็ดด้วยครับพี่น้อง
โอ้
นี่ได้การแล้วครับผม มันคือเก่าครับใส่เบ็ดก็มันแต่ยีบมก็มันครับ นี่ครับ บมก็มันครับ เห็นแล้วครับ จึ๊บเรียบร้อย
เป็นไหมตัวนี้
ไว้หาพิกัดพ่อครับพี่น้อง
ได้ปะ
จับ
นี่ดิ เรียบร้อยครับ นี่อู้บังไง เด้ นี่ บังไงครับพี่น้อง เจ๋งแล้วครับ เรียบร้อย ทันปะ ทันครับพี่น้อง เรดาร์ปัจจุบันนี้ ใช้การได้ครับผม อ่ะโซพี่โซน้องเลย นี่ครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นักร้องใต้ดินครับผม <laughs> ขันมึงเป็นแตน เด้
ที่ไว้ ตัวนี้มันบ่เห็นหูมัน
นี่ดิหูมันนะ
หูมันมีอยู่แต่ว่าเห็นตัวมัน
นี่มันห้องเมื่อกี้นะ
โอ้โหหูเปียว
เอาเลย จึ๊บ เรียบร้อยครับ ของก้นจูกูครับ
โอ้ตัวนี้ถือหัว
นะ
สองตัวเลยวะ
สองตัว
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนึง
เดี๋ยว อู้สองตัวครับพี่น้อง
ตัวนึงนี่ตัวนึง เอาตัวเล็กก่อน
สองตัวเลยครับ
ยังเข้าไปใกล้ก่อน
เดี๋ยว
เล่นแค่ตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวเพิ่ง
ตัวนั้นลง
เรียบร้อยได้แล้วครับพี่น้อง นี่มันบ่ยอมแพ้ครับ นี่
จึง
เรียบร้อยครับ
แม่นบ่ล่ะ ได้อยู่ได้อยู่
<laughs>
ได้
ระวังมันมันนก
เงินออกบ่หรอก ขุดใส่ขุดใส่แล้ว
นี่ครับพี่น้องได้ไล่ตัวแล้ว
แปลนช่วงนี้มันเป็นแปลน
ตามตัวครับ โอ้เนี่ยหุ่มนะ
ดูหันดูหัน
ดูมันลงไปแล้ว
ดูวะ ปัก
ได้ปะ <laughs> นี่ครับพูดเอาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย
ดีดเก่งแท้ นี่ไง
อะไร ถึงเรียบร้อยครับตัวนี้
เนียนบ่ล่ะ
เรียบร้อย
เออ หลายอยู่เด้อ คันมันแปน
หลาย
มันมาไต่ก็สิได้อยู่ มันหกโพด บูเข้าไปเบิ่งหานี่แต่น้ำ
เห็นอยู่ เรียบร้อยครับ
โอ้ นี่ตัวปปันนี่ยังรถ บักส่งเลี้ยงไง
นี่ครับ บ่พลาดครับ เรดาร์เหรอ ใส่ถุงครับ พอแล้วครับ จึง เรียบร้อย บ่พลาดครับ หลุดนะ นะครับ ตัวนี้
แมงหยังก่อ เขาเอิ้นแมงยงโยก่อ
จักจงเด้อ
โอ้ย นี่แหละแซ่บ ขั่วก็แซ่บนี่ แมงอันนี้
จักจง แมงจักจงครับพี่น้อง
โอ้
นี่ครับ ออกหากินพ้อกันครับ
โอ้ย จักไทบ้าน
ได้ตัวแล้วครับผม นี่ ทีมงาน
โรงเรียนบ่
บ่ บ้านลุงปีน้อง
โอ้
ออกล่านักร้องใต้ดินครับพี่น้อง
มาเบิ่ง
นี่ครับผม
ห้องอยู่แก่ที่
ได้การครับ ม่วนๆ ครับ นี่
นะ เขาได้ขวดแล้วล่ะ โอ้ เอาสูสีกันเยอะวะ งับตัวแข่งกันว่าสบาย
มาดิ พากันออกล่านักร้องใต้ดินครับพี่น้อง <laughs> สปีกครับพี่น้อง นักร้องใต้ดิน ได้ผู้ละปนผู้ละแจ่วอยู่ครับ บ่ได้ไปใส่เบ็ดครับมื้อนี้ น้ำก็แห้ง วันนี้วันก็ไปใส่ไว้อยู่มั้งครับ แต่ว่ามัน
ไม่ได้สิกู้แล้ว
บ่คือครับผม
แล้วก็กู้ครับ
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สรุปผลงานครับผม พอได้คว้าครับ บ่ได้หลายครับ ไปไต่แป๊บเดียวครับพี่น้อง เด้ เอาของสบายมาเบิ่งนะ นี่ครับ
ของสบาย
ของสบายครับ มีตัวบักใหญ่นะครับเนี่ย พูดนะ โอ้ ได้ผู้ละปนผู้ละแจ่วครับ
เอานี่นะ เอาตัวหัวกัดเอา
นี่ ไอ้สิงปีก็ไปไต่มาครับ มาแล้วครับ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานฮังรินถิ่นอีสานเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกใส่เบ็ดครับพี่น้อง ออกไต่จิโป่มครับ นักร้องใต้ดินครับผม มันอยู่ครับ ไต่แป๊บเดียวครับผม พอได้กิน มาคว้ากินแลง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ยูทูบฮังรินถิ่นอีสาน นี่ก็หิวข้าวแล้วครับพี่น้อง ก็ขอตัวกินข้าวก่อนครับพี่น้อง คว้าจิโป่มนี่เนาะ สวัสดีครับ นี่ครับพี่น้อง หลังจากไปไต่จิโป่มมาครับ ยายแดงคั่วเรียบร้อยครับผม นี่หน้าตาเป็นตากิน น่ากินจังครับ อันนี้คั่วหนูครับ มีวันพาหมาไปไล่ครับผม หอมจังครับคั่วหนู นี่ปลาเบ็ดเมื่อวานนี้ครับ รายการครับผม เจริญอาหารแน่นอนครับมื้อนี้ มีแต่เมนูเด็ดๆ ครับพี่น้อง มาเด้อครับ กินข้าวนำผม